ผมไม่ได้เตรียมใจที่จะย้ายทีม ล่าสุดโคลพาลเมอร์บอกว่าการลาแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนในฤดูกาลนี้เลยอยากอยู่แมนซิตี้ใจจะขาดนะครับล่าสุดโคลพาลเมอร์ดาวเด่นของเชลซีนะครับเปิดเผยว่าตัวเองวางแผนที่จะอยู่กับแมนซิตี้และยืมตัวออกไปหาประสบการณ์ในซีซั่นนี้ก่อนได้รับแจ้งว่าทางเลือกของเขามีแค่อยู่ต่อหรือว่าย้ายถาวรเท่านั้นแนวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างพาลเมอร์ย้ายเซอร์ไพรส์นะครับจากแมนซิตี้มาอยู่กับสิงห์บลูเชลซีด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนแจ้งเกิดกลายเป็นตัวหลักได้ทันทีในทีมของพอชนะครับโปเชติโนหลังมีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สิบหก นัดทำได้ แปด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะครับและกำลังมีลุ้นติดทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาธ์เกตไปทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายซัมเมอร์ที่ถึงนี้ด้วยครับล่าสุดโคลพาลเมอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเขาอยากอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปแม้ว่าเพิ่งจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในลีกแค่ สาม นัดเท่านั้นนับตั้งแต่โปรโมทขึ้นมาจากทีมเยาวชนนะครับมาฟังสิ่งที่โคลพาลเมอร์ได้พูดถึงแมนซิตี้หน่อยเขาบอกว่า ผมไม่เคยคิดที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย นั่นคือความตั้งใจของผมแต่ผมต้องการยืมตัวอีกหนึ่งปีจากนั้นกลับมาเพื่อให้พร้อมสำหรับทีมชุดใหญ่เอ่อแต่พวกเขาบอกผมว่าผมจะไม่ถูกปล่อยยืมตัวนะมีแค่อยู่กับทีมต่อหรือขายออกไปเท่านั้นจากนั้นเชลซีก็โทรมาหาผมบอกว่าผมอยากย้ายไปเชลซีและแฮปปี้มากกับที่นี่ผมดีใจที่เลยตัดสินใจย้ายมาที่นี่และนี่ก็คือสิ่งที่โคลพาลเมอร์ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไม่ได้มีแผนที่จะเตรียมลาแมนซิตี้เลยในฤดูกาลนี้อยากอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ออกไปยืมตัวไปเล่นเก็บประสบการณ์อะไรแบบนี้แล้วก็กลับมาเล่นกับทีมชุดใหญ่นะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าขายขาดเลยนะครับแมนซิตี้ก็เด็ดเดี่ยวซะเหลือเกินนะครับบอกว่าอ่ะเองจะอยู่ต่อหรือจะต้องขายออกไปเท่านั้นขายแบบถาวรซะด้วยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้ก็ดีนะกับเชลซีครับฟอร์มร้อนแรงอยู่เหมือนกันนะสำหรับโคลพาลเมอร์จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม